การให้ที่ยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนาไม่ต้องใช้เงินนะ บางคนเคยได้ยินได้ฟังมา การถวายมหาทานที่ยิ่งใหญ่ นี่ต้องทำบุญทีละมากๆ บริจาคเงินมากๆ เลี้ยงพระเยอะๆ ข้าวของเครื่องใช้ ข้าวปลาอาหาร สังฆทานจัดเต็ม แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สิ่งที่เรียกว่ามหาทาน ก็คือการรักษาศีล คือมีความเป็นปกติของกาย วาจา ใจ งดเว้นการเบียดเบียน ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ให้ความไม่มีเวร ไม่มีภัยกับใคร พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นมหาทาน เป็นการให้ทานที่ยิ่งใหญ่ ทำไมถึงเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลย ไม่ต้องมีพิธีรีตรองอะไรมากมายเลย ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เราท่านทั้งหลาย ถ้าคนบนโลกใบนี้ คนทั้งโลกเลยนะ ไม่ทำร้ายกัน ไม่ด่ากัน ไม่คิดไม่ดีต่อกัน ไม่เบียดเบียนกัน ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ท่านทั้งหลายคิดว่าโลกจะสงบสุขไหม หมู ไก่ ปลา วัว ควาย สัตว์ทั้งหลาย มีความสุขไหม เมื่อทุกคนไม่เบียดเบียนกัน ท่านทั้งหลายลองมองดูแค่ตัวเราเองนะ เริ่มจากตัวเราเองก่อน ถ้าเราไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ผิดลูกผิดเมีย แย่งคู่ครองคนรักผู้อื่น ไม่พูดโกหกหลอกลวง ไม่ดื่มสิ่งของมึนเมาทำให้ขาดสติ ไม่ทำร้ายผู้อื่น ไม่พูดว่าร้ายผู้อื่น ไม่คิดไม่ดีกับผู้อื่น ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ไม่ได้สร้างเวรสร้างกรรมกับใครเลยต่อไปเราจะมีปัญหากับใครไหม ตัวเราเองจะมีความสุขไหม แน่นอนมีความสุข ศีลจะเป็นเกราะคุ้มครองเรา ไม่ให้ตกไปในทางที่ชั่ว เหมือนชุดเกราะที่มีแรงสะท้อนที่แข็งแกร่ง และทรงพลังที่สุด ดังคำสอนของพระอริยสงฆ์สายพระอาจารย์มั่นทั้งหลาย ท่านสอนว่าเมื่อเรารักษาศีล ศีลก็จะรักษาเรา บุคคลใดที่มีศีลบริสุทธิ์ย่อมเป็นที่รักของสัตว์คน เทวดา พรหมทั้งหลาย คนที่ไม่มีศีลเป็นยังไง คนแบบนี้ไม่รู้จักบาปบุญนะ คิดว่าฆ่านี้เกิดหนเดียว ตายหนเดียว ฆ่าสัตว์ เบียดเบียนสัตว์ ลักขโมย อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตน พูดโกหก หลอกลวงผู้อื่น เมาขาดสติ เดือดร้อนอยู่ตลอดเวลาอย่างแน่นอน ไม่เดือดร้อนกายก็เดือดร้อนใจ เหมือนถูกไฟเผาอยู่ตลอดเวลา สร้างเวรสร้างกรรม ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ทั้งกาย วาจา ใจ พระพุทธเจ้าจึงยกย่องว่าการรักษาศีลให้บริสุทธิ์เป็นมหาทาน เป็นการให้ทานอันยิ่งใหญ่ ให้ความไม่มีเวร ให้ความไม่มีภัย แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีประมาณ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าการให้อภัยชนะการให้ทั้งปวง พึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงระงับเวรด้วยการไม่จองเวร เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนทั้งโลกได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้ตั้งแต่วันนี้จงมีศีลธรรมประจำใจไม่ทำตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ธรรมะโดยอมตะธรรมประเทศไทย อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ